เนื้อแข็งกระดอน
อีอยากแย่
ไม่ชื่อว่าไง
ไม่อยากแย่
อยากเลี้ยงพวกเรานะ อู้ใบไงเว้ย เอาไป
ชุดนี้ดีชุดนี้
ชุดที่หนึ่งชุดที่สอง พ่อได้มาตั้งแต่ไปไหน
ขา
ไรหู เอาช้าให้กับงอน
เอ้ามอนก็ต้องย่อก่อนเลย
ฮักแบบเป็น
เดี๋ยวถ้าเราเรานั่นเป็นเรื่องคือความแจเลย
ต้องให้ดีฮัก
โอ้กระจำเป็นนัวจะสุดดีคืออย่างเขาเรียกมาแต่ละสุดแต่ละสุดมาตัวดีแต่เวิร์
ที่หนึ่งชุดที่สองมึงมาเจอบูด ลำแพนคนไกลบ้านกันแล้วกันครับ
ไม่ได้เสียง
เอาไปเรียนครับ
เขาก็หน่อยเนาะก่อน
ถ่ายก่อน
ไปไป
ของน่านบ่เพียงครับคุณชี้ออกจากนั้นมันก็ยังเงียงน้อยหนึ่ง
โอเคได้ได้ตั้งตั้งการน้อยน้อย
สบายดีพี่น้องสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกทุกคน เมื่อนี้แปลกใหม่พี่น้องอีพีนี่เฮาสิพากันมานอน นอนอยู่รถนะพี่น้องเนาะ เฮาสิเฮ็ดอัน สิประดิษฐ์รถไถเฮาให้มันเป็นรถอ่าบ้านเนาะพี่น้อง เฮ็ดเป็นรถบ้านแล้วก็นอนอยู่กลางทุ่งนา แบบเย็นสบายนอนตากฝนด้วยพี่น้องเลยไปแล้วบ่
เอาถึง
สมประปาน
ปลาวันน้องคุรุ
เติมพลังก่อนพี่น้อง
รวมน้องมันเนาะ
มาเด้อกินข้าวนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเลย
แนวแนว
เนาะ
แนวว่าเด่นดีแนว
เห็นไหม
เออถ้ามันยังเด่นดีเนี่ยนะ ทำเสียง
มองอย่างแล้ว
เออ เด่นดีนะคือ
นี่แนวสมเนาะ
อืม
น้ำได้เฮ้ยเดือดตะกล่อง
ตัวนี้นะเอา
เออ
เรื่องกินไก่รวมอยู่วะ
เอาเลย
มอง เพื่อเขาบอกอ่ะ
บ้างมันมาเบื่ออย่างเงี้ย
คือไอ้ตกเสียน้ำ ตัวเหี้ยแยง
คนงานหิวเข่า ได้อันแต่เนี่ยกินมา
กรรมกร
เติมมาดัง
ไปผูไปผูเห็นว่าทีหลัง
ทีละโมยอง
อันนี้
ไปเยอะ
บ่อยขึ้นบ่ ปล่อยปลาลงสู่ธรรมชาติ โอ้ยพักก็เอาไปเขาเมื่อกี้ครับ
ชอบผิดป่ะ
เนื้อหนังเดียว
อันนี้เด็กๆอยู่ในบ้านบ่มีเบียกเนาะพี่น้องก็เลย
บางเรื่องบางงานไม่เห็นมาสั่งตึกซอยเพิ่น
<laughs> เขาเอิ้นอันนั้นเขาเอิ้นอันยังวะ
รถบ้าน
รถบ้าน
อืม
เป็นการผจญภัยเนาะ
ใครมีประเทศเพื่อสว่าง
<laughs> อันนี้น้องงอ น้องมอน้องป๊อ
แม่
น้องอ่า
ยุกล้อ
อุทิศ
อุทิศ
ก็ได้ ชื่อจะอย่างเนาะ
อ๋อ อันนี้คนงานหิวเขาวพี่น้องนี่กับ
มันก็เขาลัง
เขาวเฮามือนี่
ในบ้านเขานับถืออยู่
บ่
เนี่ย
เป็นยัง
ก็เดี๋ยวเจอรู้ทิศป่ะนะ
คนละเรื่องเลย
<laughs> ก็ว่าอุทิศ
ถ้าเกิดบอกหมอไปเนี่ยนี่รู้ทิศเนี่ย
แบ่งครึ่ง
อีอย่าแยง กินซะหมอกินซะ
นั่นนะกองจะไปมึงกินได้ไหมนะ
เบิดเสยเนาะ มันแย่งแต่ป่นเนาะเขาก็เบิดพี่น้องเอ้ย อันนี้แค่ซอบๆเพราะว่า
สบสบ
เอาสิหาอันเมนูมาเฮ็ดกินนะพี่น้องหลังจากเฮ็ดป่านแล้ว
นี่แค่เริ่มรายการบ่
อืมอันนี้เลี้ยง สร้างก็ <laughs> เออสร้าง
อืมดีแล้วเกินนะ
<laughs> บรรยากาศดีพี่น้องนี่แหละบ่น้อยมากแบบนี้แหละพี่น้องมากแบบ ดุยๆแล้วก็ อ่า ท้าทายดีเนาะพี่น้อง
อืมเลี้ยงมาถ่ายเนาะ
โอ้
เป็นแต่ละอยู่
หมาความตั้งใจ บ่ไหลก็สิไปใส่
มาเฮานายอย่าค้าอะไรติ
หมกมอยังว่าประวัติยังว่าเป็นประวัติมอ
อมตอกแล้วจริงๆอยู่ เอาเอาเอาไปกล้วยนะครับพ่อบ้านพ่อบ้านเลยครับ พ่อบ้านเอ้ย
มันยังไงนะ
พ่อบ้าน เอาไปกล้วยไว้
เอาให้กล้วยผมเนี่ยครับ เออ
ได้เดี๋ยวนอกครับ
บอกฟังดูสิ
มาฟังเพลงนี้ก่อนนะครับใบตองรองน้ำตาใบตองรองน้ำฝนนะครับ ถึงจับของเขาสิ
มันจะบ่หัวบ่วะ
โอ้ยงั้นก็
บ่หัวเนาะ
โอกาสทั่วเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
โอกาสทั่วมีหลายกว่าโอกาสบ่ทั่วอีกเนาะครับ
ฝนบ่ตกหรอกตอนแรก
มาต่อเป็นกองทัพอยู่เลย
ยังกรมอุตุนิยมเพิ่นบอก
นี่นี่นี่ใส่นี่โอเคโอเคโอเค
เอามาครับ
นี่ปื้อเอานี่ ปื้อเนี่ยโอเคโอเคถูกต้องถูกต้อง โอเค
เพราะผมมาบ่ถึงครับ
อ่ะ
เดี๋ยวส่งไปอยู่
อยู่อยู่ดอก
อยู่กับมาเลยครับเอาเอาไปตองมาเลยครับ ให้เรื่องผมนี่ครับ
ไม่ต้องล่องน้ำตานะครับ เพลงนี้มอบให้เสียน้อยนางมือเนาะครับเนาะ บ่ต้องลุกเด้อ
เอาลงลุมกันที่ว่าอุ้ยมันใส่ไปจะได้
หลังหลัง
สิน้องเอาจับก่อนครับจับก่อนครับเอาไว้ดีๆมาหน่อยครับ
และอ้อเนาะนี่ติด
ป้าครับป้า
เดี๋ยวเราก็เต้นมาสู้
ป้าครับ
ได้หมดเลย
แล้วไปหาต้นน้ำ
เอาจักโบกมาหยัดเพิ่น
ไปหาต้นน้ำ
เดี๋ยวมาตัวน้ำแรงยังมาหากันเนาะ เนี่ยนะบ่น้อย
ฮะ
เอาไว้ให้ต้นน้ำหน่อย
เดี๋ยวหาที่
แต่ง
เออยืมเด้อ
อาบน้ำแต่งตัวหอมๆ
ยืมได้เสือนั่นเด้อ ได้บ่
เสื้ออีหยัง
เสือลอยน้ำ
ยืมตัวตัวละ
เอาไปแล้วแหละ
อืม
เอาไปแล้วแหละ
ตัวโตแล้ว
ประตู อ่ะ
คนนี้สี่ตัวมาเขามาขึ้น ทำที่สอบของไฟมันหรือเด้อ
อืมไฟเสียไฟเห็นอันนั้นนี่เอาพี่ตอบเอาบีดโอ้
อืม
มันสิเสีย มันสิเสียจังไดเอ่ย
ให้ดาวบีดของนั้นค่ะ
หรือสิบอกว่าโตลงไปก็ตายเนาะ
พวกเลย
บอบอบอตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตลาดนะตลาดนะ
พอกันอุด
เอามาที่นุ่มนุ่ม
เอาตัวยาว
เสร็จสิ้นแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่ง บาน บานโดด นี่แดดออกแล้วพี่น้อง ยังพังเบิ่งว่ามื้อแลงสิพากัน นอนได้บ่บางเทื่อก็สิเอาผ้าแพรมามุงอีกทั้งเทิง อันนี้บอนเฮ็ดกินเนาะพี่น้อง ขี้ไผ่บอน ไป ตอนนี้เด็กๆก็พากันเมื่อเฮือนภาษาเนาะหาอาบน้ำอาบในมื้อแลงเพื่อเขาจะออกมาใหม่ เดี๋ยวบ่าวน้อยสิพาพ่อแม่พี่น้องพยายามใส่เบิ่ง ว่าปลามันสิลงอยู่บ่เนาะ ฝนตกมาแล้วก็แดดสงสัยปลาลงอยู่ดอกนี่ ไปรอดุดเบิ่งพี่น้องรอดุดนำกันว่าปลาสิลง อยู่บ่ มาดุดกันพี่น้อง มานอยู่บ่เด้เนาะ ปลาลงไงติเมื่อวานนี่พ่อยามก็ยังได้อยู่เนาะ มื้อนี้สิบ่ถือบ่เว้ย โอ้น้ำลายเลย โอ้นกเจ้า
มันขึ้นมาจากคือมันดงอ้าวห้อยตันอีก
นี่ ปลามันจะรออยู่แต่โอ้ใส่นักอยู่ด้วยนี่
นะ
เอาเลยปลาขึ้นหรือปลาลงวะนะ
มาขึ้นแน่แน่แน่
ปลาขึ้นเนาะ
เออเจ้าต้องเปลี่ยน อีพอแล้วบ่าน้ำขึ้นน้ำขึ้นได้ได้สิใส่กราฟ
ฮะ
ต้องใส่กราฟเด้อบัดนี้เด้อ
เออปลาเต้นขึ้นฮะเจ้าเอ้ยพูด พี่น้องเอ้ย
อ้าวปลายมัน
เพิ่นสิเบิ่งปลาลงอีกวะหรือปลาหอยลงอีกเดี๋ยวเนี่ยเบิ่งมีแต่หอย
มันขึ้น เออต้องเปลี่ยนเปลี่ยนปะน้อยๆผู้อืม มันโดดขึ้น มันอยากขึ้นแห้ง
โอ้ปลาใหญ่ลงเฉย
ปลาข้อวะ
เฮ้ยปลาอันขาวปลาอัน เดี๋ยวเบิ่งก่อน
ต้องปิ้นปากไส้เด้อปิ้นปากไส้แล้วก็มื้อแลงเฮาก็
เออเออ
มายามอีก
เออเอาเบิ่งมา
ใส่
ปลาใหญ่ เหมือนปลาในนอกเขาบ่จัก
นะปลากระเดิด
ปลากระเดิดเนาะ
อืม อืม ปลาใหญ่
เฮ้ยมีงู
อ้ายงู งูปลา
แต่ปลาซิวอ่อนขึ้นปลาใหญ่ลงเนาะ
เออ ปลางูอิหยังคือลง
เขาสิเอาปลาซิวหรือสิเอาปลาใหญ่
เอาปลาซิว
เดี๋ยวเอาดอกงูออกก่อน ยังไง
<laughs> เอาปลาซิวปิ้นก้นขึ้นแล้วมันกำลังขึ้นค่อยว่าฮะ
อันนี้มีแต่ปลากระเดิดเนาะ
อืม
ที่หาโตกันนั่นก็มีแต่หอยเนาะ
เออ เอาปลาซิวฮะ เปลี่ยนกลับ
อู้ ใส่ลงนี่มันถึงแต่หอยวะ
มันบ่ทันโลกนี่มันแล้วแต่สวง บางวันนี่หันพี่น้องเออบ่มีขี้เหนียวพอมิดเนาะตัวนี้พอแล้ว ไหลปลา
แล้วใส่ขึ้นได้ใส่ลง
เอาใส่ลงปลามันลง
ปลามันลงลงบาดนี่
อืม มันมันบาดน้ำมันหน่อยมันก็ลงน้ำมันได้มันก็ขึ้น
เอาไปทับให้เป็ดเดี๋ยวจะเอาไปเห็ดจังไหนมึง
ไม่เท่าเราไปทาให้เป็ด
บ่
อืม แม่ของปีใหม่
นี่ปลาอันนี้เนาะ
อืม
ก็บ่ได้บันไดใช้แต่เสาพอ ต้องใช้
แม่น
โอ้ ปลาใหญ่มันดิมันมันสิลงบ่วะ
มันก็ลงหั่นแหละปลา
เพราะว่าลงมันก็บ่ถึกนี่ดอกเนาะ
อ่ะ ใส่ขึ้นนะใส่ขึ้นใส่เอาปลาซิวจักหน่อยสิค่ำๆมันยามอีกในร้านโดดอะ
เนาะ
ไปหายามหม้องก่อน หรือว่าถาค่ำกว่านี้บ่ตอนนี้มันก็สามโมงปลายเด้อ
จำนี่แหละ ครับ
บ่ใส่ปิ้นขึ้นติ
ก็จิเต็ดน้องๆมันสิขึ้นเนาะ
อืม น้ำลายหั่น พอเราว่าให้ใส่ขึ้น คันน้ำน้อยหั่นใส่ปิ้นลง นี่น้ำได้เฮาใส่ปิ่นขึ้นได้โลดมื้อแลง ได้ได้โลด
เป็นดงบ่เคยถือเนาะ
อืม
ถือแต่หอย หอยหลายหอยดีแต่
ลายแห้งหอย
เด้ปลากับปลากระเดิดกับปลาอัน
อืมปลาขาว
บ่เท่านี้
ไปเฮ็ดปลาแดกไป
ก็เฮาเฮ็ดแบบเป็นตอนบ่มันจังซี่เฮ็ดตอนแบบใหญ่ๆของเขานะ
อืม
ใส่แบบนี้มันบ่ค่อยลง คือว่าจังได๋
มันบ่ทันลงน้ำมันหลายอยู่ว่ะ อืม น้ำมันหลายมัน ปลาน้ำอยู่หน้าเฮานี่มันหลายปลามันก็บื้นมา
เอาล่ะพี่น้องบ่าวนายก็สิขอปิดคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อ พยายามใส่ก็นึกว่าสิเต็มใส่พี่น้องเอ้ย <laughs> เต็มแต่หอย ก็คือว่าปลาพวกปลาดดปลาอันนี้มันสิลงหลายเนาะ หอยยังลงอยู่พี่น้องเอ้ยยามก็เว้นมากกันเนาะ ก็เลยกลับ กลับด่านใส่ให้มัน ลงไปทางดุมเนาะพี่น้อง ให้มันอันเอาปลาขึ้นเพราะว่าเห็นปลาซิวเต้นอยู่ สงสัยมันบืนขึ้นมาพี่น้องเอ้ย แล้วก็บ่าวน้อยสิ ไปยามมองเนาะพี่น้อง มองปลาดดอีพอไปใส่ไว้อยู่น้องสองตอนเนาะ ไปถามเพิ่นแล้วว่าใส่บอลใดเนาะเดี๋ยวสิ พยายาม ก็รอชมคลิปหน้าเด้อพี่น้อง ส่วนคลิปอัน นอนอยู่รถไทยนี่ก็รอชม น่าจะมื้ออื่นเพิ่นแหละพี่น้องเดี๋ยวสิเอาลงเนาะมาเบิ่งกันว่าสินอนได้อยู่บ่ อ่าเฮ็ด บ้านอยู่ในรถ <laughs> ในทางรถไทยเนาะพี่น้องเนาะก็นอนกับเด็กน้อยนี่แหละอาจสินอนบ่หลายเนาะอาจสินอนแต่น้องหมอกับน้องปอไปเท่านั้นแหละ เพราะนอนหลายคนบ่หลายเนาะอึดอัดพี่น้อง ไปเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย